สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพามา ซ่อมอาการนะครับของ Ford Fiesta นะครับ ก็คือไฟเบรคมือโชว์นะครับ ไฟถนนลื่นโชว์นะครับแล้วก็ ไฟ ABS โชว์นะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราได้ทำการถอดนะครับ ตอนนี้ได้ส่งกล่องไปซ่อมนะครับตอนนี้ของมาแล้วนะครับ ก็จะทำการประกอบนะครับ นี่ครับกล่องที่เราได้ส่งไปซ่อมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ นี่ครับก่อนประกอบเราต้อง ทำความสะอาดนะครับ บริเวณที่จะสวมตัวนี้เป็นชุดโซเลนอยด์นะครับ ชุดลูกสูบนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นน้ำยา ล้างหน้าคอนแทคนะครับ ฉีดล้างทำความสะอาดนะครับฆ่าฝุ่นนะครับ ออกให้หมดนะครับตัวนี้ต้องสะอาดนะครับ ต่อไปก็นะครับประกอบนะครับ ชุดกล่องควบคุมเข้ากับชุดลูกสูบนะครับ กดเข้าไปนะครับตัวนี้จะแน่นพอดีนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ใส่น็อตนะครับ แล้วก็ใช้ประแจ L Torque นะครับ T20 นะครับ ตัวนี้ขันให้ตึงมือนะครับแล้วก็ย้ำด้วยประแจอีก นิดหน่อยนะครับ นี่ครับขันเข้าไปนะครับขันให้ตึงมือก่อนนะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะย้ำด้วยประแจอีก หนึ่งรอบนะครับ นี่ครับดังประมาณ1แก๊กนะครับก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าแน่นกว่านี้ก็ เกลียวอาจจะรูดนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับพร้อมติดตั้งนะครับ
อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้ เจ้าฮู้ไว้เด้อ มันแปลว่ารัก
นี่ครับ ติดตั้งเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ
จากใจ
นี่ครับ ขยับนิดนึงนะครับ ส่วนท่อที่เราถอดแล้วก็ ทำการประกอบนะครับ นี่ครับร้อยน็อตยึด ตัว support นะครับ ที่เราถอดครับจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับ นะครับพื้นที่แคบนิดนึงนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับผมทั้ง3ตัว ขันตึงมือเรียบร้อยนะครับ ครับต่อไปก็นะครับ ทำการติดตั้งท่อแป๊บน้ำมันนะครับ ตอนนี้จะขันเข้าไปก่อนครับเราจะย้ำ อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นประแจบังคับปากใต้เบอร์10นะครับ ครับแล้วก็ย้ำด้วยประแจพิเศษนะครับสำหรับขันแป๊บนะครับ ตัวนี้แน่นตึงมือเลยนะครับ จะมีอยู่2เบอร์นะเป็นเบอร์ 10 กับเบอร์ 12 นะครับ ตัวนี้ข้อควรระวังก็คือจังหวะที่เรา ขัน น็อตยึดแป๊บนะครับเข้ากับตัว มอเตอร์ ABS ครับตรงนี้เราต้อง สังเกตนะครับเพราะเกลียวอาจจะ ขึ้นเข้าไม่ตรงครับทำให้น้ำมันเบรกรั่วนะครับ จากนั้นก็ทำการประกอบชุดปลั๊กนะครับเข้ากับตัวกล่องนะครับ แล้วก็ประกอบชุดนะครับ เป็น ถาดแบตนะครับกล่องแบตนะครับเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นลูกบล็อกเบอร์10นะครับ ตอนนี้ขันให้ตึงมือนะครับ แล้วก็ประกอบชุด กล่องต่างๆนะครับน็อตยึด เหล็กรัดแบตนะครับแล้วก็ติดตั้งขั้วแบตนะครับ แล้วเราก็จะทำการ ไล่น้ำมันเบรกนะครับซึ่ง ผมจะทำเป็น EP ถัดไปนะครับในการ ไล่น้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็วิธีการไล่การเปลี่ยนนะครับ ก็อยู่เป็น EP ถัดไปนะครับ ซึ่งน้ำมันเบรกนะครับตัวนี้จะใช้เป็น คันนี้ใช้เป็น.4นะครับ ผมจะไล่ประมาณ1 ลิตรนะครับ ไล่ให้ครบทั้ง4ล้อนะครับ ไล่ ขันน็อตนะครับ จุดที่เราถอดนะครับออกให้หมดนะครับทุกจุดนะครับ ขันแน่นตึงมือนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกบล็อกเบอร์8นะครับ ครับเรียบร้อยครับต่อไปก็ติดตั้งแบตนะครับ เมื่อเราติดตั้งแบตเสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่องครับตัวนี้ สตาร์ทเครื่องมันจะมี โค้ดเก่าที่ค้างอยู่นะครับเราต้องทำการลบโค้ดก่อนนะครับ ซึ่งก่อนการลบโค้ดเราต้องทำการไล่น้ำมันนะครับ เพื่อทำให้ในระบบนะครับมีแรงดันนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันไว้ ขีด ต่ำกว่าขีดแม็ก นะครับ แล้วก็ทำการลบโค้ดนะครับ แล้วก็ทดสอบขับขี่นะครับ นะครับจากนั้นก็ประกอบนะครับ ขั้วแบตเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นประแจแหวนแค่ปากใต้เบอร์ 10 นะครับ ขันแน่นตึงมือนะครับ ทั้งขั้วบวกขั้วลบนะครับ โดยเราจะติด ตั้งขั้วบวกก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยขั้วลบนะครับ ขันแน่นตึงมือนะครับ ต่อไปก็เสร็จจากนี้เราก็ไล่น้ำมันเบรกนะครับ ก่อนที่เราจะทำการลบโค้ดนะครับ นะครับ เมื่อ ไล่น้ำมันเบรกเสร็จนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับ กด on นะครับ สวิตช์ on สตาร์ทเครื่องนะครับ นะครับจะสังเกตว่าจะมีไฟ ABS โชว์อยู่นะครับ เพราะว่าเป็น โค้ดเก่านะครับ ที่ค้างอยู่ใน ระบบนะครับ ตอนนี้เราต้องทำการเคลียร์โค้ดก่อนนะครับ ทำการลบโค้ดนะครับ หลังจากที่เรา ติดตั้งกล่องนะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับทำการลบโค้ดนะครับ ตอนนี้จะติดตั้งง่ายครับ แค่ลบโค้ดเพราะว่าเราใช้กล่อง ABS ตัวเดิมนะครับ เราไม่ได้สลับกล่องนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนนะครับ ลบโค้ดเช็คโค้ดปกตินะครับทำการขับทดสอบนะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ